อนุเกวัต รับพระราชดำรัสใส่เกล้าแล้ว ก็กราบถวายบังคมลา แล้วออกมาภายนอกด้วยความปลื้มใจในผลงานของตนครั้งนี้ ครั้นแล้ว จึงรีบแจ้งข่าวนั้นให้ผู้สืบราชการลับของมิถิลานคร ทราบโดยทั่วกันว่า พระเจ้าจุลนี กำลังจะเสด็จหนีกลับปัญจาลนคร ในเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ ท่านทั้งหลาย จงคอยฟังสัญญาณจากข้าพเจ้าเถิด แล้วพวกเราทั้งหลายน่ะ จะได้ช่วยกันขับไล่กองทัพฝ่ายปัญจาละ ให้แตกกระเจิงจนหมดสิ้นไปจากมิถิลานคร เสร็จจากการนัดหมายแล้ว พราหมณ์อนุเกวัต ก็มุ่งตรงไปยังโรงม้าต้น จัดแจงผูกม้าพระที่นั่งอย่างมั่นคงแน่นหนา แต่ทว่า เป็นการผูกอย่างมีเงื่อนงำคือ ถ้ารั้งม้าให้ช้า ม้าก็สำคัญว่าจะให้วิ่งเร็ว และถ้ายิ่งรั้งให้หยุด ม้าก็จะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเพียงนั้น ครั้นผูกม้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พราหมณ์อนุเกวัต ก็รอโอกาสที่พวกทหารพากันหลับสนิท แล้วจึงจะทูลเชิญพระเจ้าจุลนีขึ้นทรงม้าพระที่นั่ง กลับสู่ปัญจาลนคร ขณะนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืน อันเป็นคืนข้างแรมที่มืดสนิท เพราะปราศจากแสงสว่างของนวลพระจันทร์ จะมีก็แต่เพียงแสงดาวพราวพรายระยิบระยับ ประดับเวหาหน แสงดาวเหล่านั้น ถึงจะมีมากมายนับด้วยแสนโกฏดวง แต่ถึงกระนั้น ก็มิได้อำนวยความสว่างแก่ผืนโลก เท่ากับพระจันทร์เพียงดวงเดียว ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดแห่งรัตติกาล พราหมณ์อนุเกวัต กำลังจูงม้าพระที่นั่ง ที่คัดสรรมาเป็นพิเศษ ฝ่าความมืดสลัว และบรรยากาศอันเงียบเชียบวังเวง มาหยุดยืนอยู่ที่หน้าพระตำหนักระโหฐาน อันเป็นที่ประทับของพระเจ้าจุลนี ครั้นแล้ว จึงเข้าไปกราบทูลว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท บัดนี้ม้าทรงพร้อมแล้ว ขอพระองค์ทรงเสด็จในเวลานี้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ เราเตรียมตัวคอยอยู่นานแล้ว พระองค์รับสั่งด้วยพระสุรเสียงแผ่วเบา พระองค์ไม่ได้ทรงลังรอ รีบเสด็จขึ้นม้าทรงที่พราหมณ์อนุเกวัตจัดถวายทันที แล้วจึงเสด็จออกจากที่ประทับ โดยมีพราหมณ์อนุเกวัตตามเสด็จ เพื่อถวายความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด แต่ครั้นพระเจ้าจุลนี ทรงควบม้าพ้นจากฐานทัพไปได้สักหน่อย พราหมณ์อนุเกวัต ก็รีบชักม้าหวนกลับมาทางเดิม ปล่อยให้พระเจ้าจุลนี ทรงควบม้าพระที่นั่งไปโดยลำพังพระองค์เดียว พระเจ้าจุลนี ทรงควบม้าพระที่นั่งบ่ายพระพักตร์ มุ่งไปทางปัญจาลนคร เมื่อเสด็จพ้นฐานทัพไปไกลแล้ว จึงทรงเหลียวกลับมาดู แต่กลับไม่ทรงเห็นพราหมณ์อนุเกวัตตามมา เมื่อทรงรู้ว่าพระองค์เสด็จมาเพียงลำพังพระองค์เดียว ก็ทรงพรั่นพรึงพระหฤทัย ทรงชักม้าพระที่นั่งเพื่อจะหยุดรอดูพราหมณ์เกวัต แต่ปรากฏว่า ม้าพระที่นั่ง เกิดบังคับไม่อยู่ ยิ่งรั้งยิ่งดึง ก็ยิ่งห่อตะบึงไปท่าเดียว พระองค์จึงต้องทรงปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม เมื่อกองทัพปัญจาละ ขาดผู้นำเสียแล้ว สถานการณ์ภายในกองทัพจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป